วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนฟาร์มบ้านอาจารย์ยุทธอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ ต่างๆนะครับ ที่มันเป็นพวกผักต่างๆ เพราะเพราะว่าฟาร์มบ้านอาจารย์ยุทธนี่มีโครงการโคกหนองนาโมเดลด้วย เราก็มาดูกันว่าภายในฟาร์มของอาจารย์ยุทธเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนอกสนใจ แวะไปดูกันนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่านอาจารย์ยุทธด้วย
ครับก็สวัสดีครับฟาร์มบ้านจันยุทธก็ยินดีต้อนรับนะ ซึ่งฟาร์มเรานี้ก็มีแนว ในการผลิต พืชปลอดสารพิษเพื่อที่จะตอบสนองผู้บริโภค ภายในชุมชน และบริเวณใกล้เคียงนะ หลักๆที่เราผลิตก็คือในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษนะจะเรียกว่าปลอดสารพิษหรือว่าไร้สารพิษเลยก็ได้เพราะว่าเราจะไม่มีการใช้สารเคมีเราจะมีการใช้แต่ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุเพียบพร้อมสมบูรณ์นะในการที่จะ ให้พืชเจริญเติบโตได้ดีจึงต้องไม่มีการ ใช้สารเคมีนะเมื่อพืชเจริญเติบโตแข็งแรงดีก็จะปลอดจากโรคและแมลงศัตรูพืชนะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีการเตรียมดิน กันเองนะครับในพื้นที่ของเรานะ ผักที่เราปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักสลัดนะครับเพราะว่า ผู้ปลูกเองก็เป็นคนที่ชอบบริโภคผักสลัดนะครับนะเพราะว่าพ่อบอกไว้ว่า ถ้าชอบอะไรอยากกินอะไรก็ให้ปลูกกินเองทำกินเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ ทำเป็น งานหลักก็คือในเรื่องของการผลิตเห็ดนางฟ้าภูฐานนะ ซึ่งเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ย เราสามารถที่จะผลิตนะทั้งเป็นก้อนเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้กับชุมชนรอบด้านนะครับแล้วก็ เรามีการเปิดดอกนะเพื่อที่จะให้ ชุมชน บริเวณใกล้เคียงเราเนี่ยได้มีผักที่ปลอดสารพิษไร้สารพิษ ไว้บริโภคนะ
ตัวนี้เป็นโรสแมรี่นะครับ ปลูกได้ที่ฟาร์มอาจารย์ยุทธ
ในเรื่องของการปลูกพวกไม้ผลต่างๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะทางนี้เพื่อที่จะเอาไว้เป็น ของที่เอาไว้บริโภคภายในครัวเรือนของเรานะ
อาจารย์ครับของเรานี่ก็ทำโคกหนองนาด้วยใช่ไหมครับ
อืมด้วยดิ
เป็นโครงการของ
พช
พชนะครับ ที่ดูเป็นวิถีแห่งความพอเพียงนะครับเนี่ย บริเวณจุดต่างๆอย่างเงี้ยมี พืชผักเอาไว้รับประทานเองได้
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับเนื่องจากว่า เราเห็นว่ามะพร้าวนะเป็นพืชที่พ่อค้ามารับซื้อในราคาที่ถูกนะครับจึงคิดที่จะ เพิ่มผลผลิตมูลค่าสินค้าของเราเราจึงได้เอามาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะเพื่อที่จำหน่ายซึ่ง ขณะนี้ก็เป็นที่ตอบรับของตลาดนะอย่างกว้างขวาง
ค่ะของเราก็จะมีทั้ง น้ำมันงาดำสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เรา
มีมีสอง
ทำเอง
มีสองไซส์มีสองขนาด
มีสองไซส์สองขนาดนะคะ มีขนาดเก้าสิบมลกับสองร้อยมลนะคะ สกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้า handmade ไม่ผ่านกรรมวิธีนะคะทำแบบวิธีกรรมดั้งเดิมค่ะไม่ใส่สารกันเสียกันหืนทั้งนั้นนะคะแล้วเราจึงจะมีน้ำผึ้งนะคะมีหญ้าหวานอบแห้งจะเป็นดอกคำฝอยค่ะดอกคำฝอยก็ช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น ดอกเก๊กฮวยอบแห้งนะคะใช้ต้มน้ำเป็นน้ำเก๊กฮวยก็ได้หรือว่าจะชงเป็นชงชาเฉยๆก็ได้นะคะ ฮอร์โมนพืชนะคะมีอาหาร อาหารหลักอาหารรองนะคะช่วยเสริมสร้างทำให้พืชเนี่ยออกดอกเร็วได้ผลดี สำหรับบำรุงไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงได้เลยเนี่ยตัวนี้จะเป็นสมุนไพรไล่แมลงค่ะเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะกับผักของเราเราจะใช้สมุนไพรไล่แมลงนะคะ ทำจากสมุนไพรหมักจากสมุนไพรของทางฟาร์มที่มี ตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบแห้ง ส่วนใหญ่เขานิยมต้มกับพุทราจีนแล้วก็มีพุทราจีนด้วยนะคะ ลูกโตๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ฟาร์มนะคะ ปกติแล้วเราจะปลูกพืชผักทุกอย่างเลยค่ะ แต่ในบางครั้งเราก็จะมี ของแห้งไว้สำหรับขายสำหรับจำหน่ายด้วยนะคะ เผื่อวันที่เราไม่มีของสดเราก็ยังจะมีของแห้งขาย
ตรงบริเวณนี้ของอาจารย์ยุทธแกก็เป็นพื้นที่โคกหนองนา พื้นที่ประมาณสักหนึ่งไร่ครับ ก็อุดมไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดมากเลย เป็นอีกจุดหนึ่ง นี่เป็นลูกฉิง เหมือนอยู่ปักใต้นะครับเนี่ย ชนลงค์นะครับตรงเนี้ย นะครับ ฟาร์มของอาจารย์นี่อยู่อยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย
เอ่อ
ถ้าเวลามีผู้สนใจจะได้แวะเวียนมา
อยู่ด้านหลังวัดทุ่งชาน หมู่สิบ เอ่อ อำเภอภาชี
ตำบล
ตำบลดอนยะนาง
ดอนยะนางภาชี คราวนี้ถ้ามีคนสนใจอยากจะหาข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้มาต้องติดต่อเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อก็ติดต่อได้เลยครับผมนะ
เบอร์เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ สี่ สี่
ท่านจะเห็นได้ว่า พื้นที่สามไร่ของครอบครัวอาจารย์ บริหารทรัพยากรที่มีจำกัด ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พอประมาณ มีเหตุผล คือมีความรู้ ความรอบรู้ ความระมัดระวัง มีภูมิคุ้มกัน ขยัน อดทน แบ่งปัน สุจริต ซื่อสัตย์ นี่แหละครับคือนิยามของความพอเพียง